เนี่ยครับเราก็จะโดนไซส์นี้กวนนะฮะ เล่นระยะใกล้ๆนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเก็บเป็นแต้มก่อนนะ นะครับ ไปแค่นี้ อ่าหาดู ดูไปแค่นี้ สองนิ้ว ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งฮะ ของปลาเล็กกวนดีมากเลยอะ ยอมเลยว่าวันนี้ปลาเล็กกวนดีมาก อ่าเดี๋ยวเก็บเป็นแต้มก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยปล่อยท้ายคลิป ประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> รออีกสักสามสี่เดือนนะฮะ ไซโบเลย วันนี้มาทะเลาะกับลูกปลาคลองสี่นะฮะ ลูกปลาจริงๆอ่ะมันคือลูกปลาจริงๆเลยอ่ะ วัดไม่ติดเลยฮะโอ้กินตลอดอะ กินตลอดตอดตลอดแต่วัดไม่ติดเนี่ย วัดติดขึ้นมาก็อย่างที่เห็นนะตัวก็ต้องโอ้โหแต่ปลา มันมีปลาขึ้นกลางน้ำแหละนะ คายน้ำขึ้นนะ ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยแต่ไม่รู้ปลาอะไร แต่ก็ไม่น่าจะเป็นซักเกอร์นะฮะเพราะอย่างที่ดูไม่น่าซักเกอร์แต่ว่าเป็นลูกสวายหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ไม่เอาเบ็ดเราเลยคุณผู้ชม ไม่เอาเลย มีน้าตกหน้าดินข้างๆแต่ก็ยังไม่เห็นเอาขึ้นมานะฮะ เห็นนี่จะตีเบ็ดลงเดี๋ยวยังไม่เห็นเอาขึ้นมาเขาก็นั่งมองอยู่ ก็ไม่โดนตัวเหมือนกันแต่ปลาขึ้นเยอะปลาขึ้นเยอะ แต่ไม่เอาเลย แย่ สงสัยวันนี้ กลับบ้านมือเปล่าแล้วครับ จี ที เกี่ยวตามมาเลยครับ โอ้ตัวนี้ตัวดีเนี่ย ขอโชว์ก่อน เฮ้ย เกือบแล้วครับเกือบ แหม ตัวนี้ อ่ะสามนิ้วอยู่ อ่ะ มันจะมันก็จะดีทุรนทุรายนะฮะ เดี๋ยวก็ลุกขอขังเป็นฝันกระชังก่อน ขอขังไว้เป็นขวัญกระชังก่อนเดี๋ยวค่อยปล่อย อ่ะครับก็ เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับไม้สุดท้ายนะฮะ ก็เสียงรถจะดังนิดนึงนะฮะ จะพยายามพูดดังๆให้นานาได้ยินแล้วกันนะฮะ รถวิ่งเยอะมาก คลองสี่นะฮะ เพราะว่าอยู่อยู่ ห่างจากทางด่วนนิดเดียวแล้วก็อยู่ใกล้กับขนส่งด้วย ก็ก็สำหรับวันนี้นะฮะ จี ที ก็ยังไม่แห้วนะฮะแต่ว่าแต้มไม่ดีเลยครับวันนี้ก็เหมือนเดิมฮะ หลิวลูกปลานะฮะฉายาใหม่ของเรานะนอกจากสายตกแบบโง่ๆนะ ก็คือ วันนี้มีแต่ลูกปลาฮะเดี๋ยวปลาทั้งหมดเราก็จะปล่อยไปนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเอ็ดโมงกว่าๆแล้วก็วันนี้เวลาน้อยไม่มีเวลาตกนานๆให้นานาได้รับชมนะก็เลย ไม่สามารถขุดปลาใหญ่มาได้เลยนะ ปกติ จี ที ก็ไม่ค่อยมีปลาใหญ่อยู่แล้วนะและช่วงนี้ยิ่งเวลาน้อยด้วย ก็ อย่างว่าครับ หมายธรรมชาติด้วยฮะไม่ได้อ่อยไม่อะไรฮะมาถึงก็ตกเลย วัดกันไปนะแต่คือจริงๆวันนี้เนี่ย สำหรับวันนี้เลยก็คือ ผมโดนลูกเกิดเยอะมากคือวัดยังไงก็ไม่ติดฮะปลามันกินตลอดฮะปลาเข้าเหยื่อตลอดแต่คือเราหนีลูกเกิดไม่ผมเป็นคนตกปลาก็ไม่ได้ว่าจะเก่งอะไรมากมายเซนก็ไม่ใช่ว่าจะดีมากอันนี้เราพูดกันตรงๆเลยนะ อ่ารูปแบบการทำคลิปผมก็อาจจะไม่ได้ให้ความรู้กันนานๆฮะแต่อยากให้ดูเป็นความเพลิดเพลิน ให้ดูเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของสีสันในการตกปลาฮะตกได้บ้างไม่ได้บ้างก็เป็นธรรมดาฮะหมายธรรมชาติ ก็สำหรับหมายนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ให้ฮะปลาขึ้นดีฮะแต่ว่าผมเอาขึ้นไม่ได้เองนะฮะ ผมไม่สามารถเอาขึ้นได้เองนะฮะก็ ประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ก็ไม่สามารถเอาขึ้นได้เอง มีปลาใหญ่ขึ้นอยู่กลางน้ำพอสมควร ก็ตีหน้าดินแล้วก็ไม่กินนะ <laughs> โอเคครับไม่พูดเยอะละก็เดี๋ยวพูดเยอะก็ต้องไปตัดคลิปยาวๆก็ เดี๋ยวนี้คนดูก็เริ่มน้อยลงด้วยนะฮะ YouTube โอเคครับก็ถ้าชอบใจคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะฮะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ อ่าโอเคครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะฮะโอเคเดี๋ยววันนี้ผมคงกลับแล้วนะก็สำหรับ อี พี หน้า ผมและเพื่อนๆ จี ที จะไปไหนนะฮะก็ ฝากติดตามชมคลิปหน้าด้วยครับผม โทรศัพท์เข้า เดี๋ยวโทรก่อน อ่ะครับก็สำหรับ ปลาที่เราได้ในวันนี้นะฮะก็ตอนนี้ผมเริ่มเก็บอุปกรณ์เกือบหมดแล้วนะเหลือไว้แต่ร่มนะกันร้อน อ่ามาดู แต้มตัวเรานะฮะ <laughs> โดนแต่ลูกเกิดนะวันนี้วัดไม่ติดเลยนี่ก็ลูกเกิดนะ นี่ก็ตัวเล็กๆน้อยๆฮะเนี่ย กี่ตัวล่ะ เจ็ดแปดตัวนะ มีปลาหมอตัวหนึ่งปลาตะเพียนตัวหนึ่งและที่เหลือก็เป็นลูกปลานิลทั้งนั้นเลยฮะแต่เดี๋ยวปล่อยหมดเลยนะไม่เอา ไม่เอาเลยปล่อยหมดเลย ปล่อยเลย แล้ว ตัวมันเล็ก <laughs> ขี้เกียจทำ เดี๋ยวไว้ให้มันโตก่อน ค่อยมาเอามันใหม่นะ แต่บอกได้เลยว่าหมายนี้นะ มีปลาใหญ่ขึ้นนะ แต่ว่าไม่มีปัญญาเอง <laughs> ไม่มีปัญญาเองนะฮะ โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม